สวัสดีครับ วันนี้วันว่างครับผม วันนี้เรามาตกปลา อยู่ที่ ยางซานหยอกนะครับผม วันนี้อากาศดีครับ ฟ้าครึ้มไม่มีแดดเลย บรรยากาศ ดูบรรยากาศข้างหลัง เดี๋ยวเราจะลงเบ็ดก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาติดตามว่าจะได้สักตัวไหมนะครับวันนี้ อู้ปลาติด
บ่มีแนวตัง
ลากมาอยู่ไกลยัดยัดยัดทีเปรี้ยวที่ตักในกระเป๋า
เอามีที่ตังอยู่บ่
มี พูดอ่ะ
ยัดยัดเราไปที่ตังมาก่อนยัด
ปาด โอ้ครับพี่น้องเอ้ย พัวไป พุ่นพุ่นขั้นพุ่นกระติดแล้วพุ่นขั้นพุ่นกระติดแล้วพุ่นอ่ะ ไปดูไปดู ไปดูดูดึงขึ้นเลยดึงขึ้นเลยเร็วเร็ว เดี๋ยวจะขั้นนี้กระติดแล้วนี่ โอ้ตีสองขั้นซ้อนเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไหนล่ะบัดนี้ มาแล้วเด้อ มาเอาแม่ ถ่ายกล้องอยู่เฮ็ดบ่ได้แล้วนี่ โอ้ยหยาสงสัยหยาวะ คันนี้สงสัยหยาวะ
ติดนะ
แม่นบ่จะมึงดู
คันนี้คือไปไกลแท้นี่ บ่มัน
คันนี้หยาบ่มึงดูมันห้องนะ เอาขึ้นมามึงเอาขึ้นมามึงดูจะไปเอาคันหุ่นแล้ว
ลอกขึ้นลอก ลอกลอกนะ
ใส่ดูนี่มันเป็นยังไงเลยเนี่ย เดี๋ยวเอ็นคองเอ็นคอง พี่ เจ้าอย่าหมุนไหมล่ะ
โอ้ยบ่ได้หมุน
เออได้แล้ว
โอ้ยหยาวะ คันนี้
เอาขึ้นเลยสันเอาขึ้นเลย
ใจเย็นใจเย็น
สันนะพี่ เข้าปะเข้าปะ โอ้เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปเอาตัวนี้ดีกว่าครับตัวนี้ปลาติดนี่ โอ้ลากมาบักไก่เนาะคนบ่อยู่ครับ ดู อยู่กลางน้องมาแล้วดึงเข้ามาเลยดึงเข้ามาเลย ใจเย็นใจเย็น เปิดหน้าลองเลยสันเปิดหน้าลองเลย ให้มันสูงหน่อยเออให้มันสูงหน่อย โอ้ยเกือบโบมาเอา เอาดึงเอายัดกลางดิที่ตักปลาน่ะ สันดึงมาว่างนี่ ดึงมานี่ ยังปะ โอ้ยทางคุณกับปลากระเตียนเอาเดี๋ยวได้อยากตันดึงไว้ ยี่หลีเหรอซะ โอ้ยไม่ได้ตัวกันตัวนี่ครับ ไปทั้งคุณก่อนครับไปทั้งคุณไปทั้งคุณ เอาคุณขั้นคงแล้วคุณนะ เอาแลนก่อน เมื่อย นี่ไหน เฮ้ยยังปะ ตะภาพน้ำ เฮ้ย ตัวนี้ปะ ดู โอ้ว่าแม่นตัวบ่ตัวนี่ครับ
ลูกมัน ใจเย็นใจเย็น
มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วโอ้ตะภาพครับตะภาพ เดี๋ยวมึงเด้อมึงโต
เอาอันนั่นจังไดนี่เฮาบ่มีแนวใส่เด้นะ
โอ้ นี่ครับตะภาพ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดปลาก่อนแม่นๆเปิดปลาก่อนแม่นตัวนี้เอาไว้ก่อน
ตะภาพเปียกปากกันนะครับ
เฮาบ่มีแนวใส่เด้
เดี๋ยวไปเอาตัวพุ่น โอ้พุ่นเด้อครับพุ่นเดี๋ยวเบิ่งโตเด้อ พุ่นเหลืองๆพุ่น เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ครับ
ผมมาป่าเราบ่เบิ่งเบ็ดอ่ะ
บูพุ่นเห็นแต่ขี้พุ่น พุ่น
เดี๋ยวมันสิลงไปกองหมู่ดิอย่าปล่อยไปดิ
อัดเข้ามาเลยอัดเข้ามาเลยอัดเข้ามาอัดเข้ามา
ดีลอกดีลอกดีลอก
เฮ้ยมันจะขาดปลาไอ้พิษ อัดเข้ามาเลยอัดเข้ามาเลย
เดี๋ยวผม ดึงมันไป มันเขาฟังแล้วนี่นะ
ดึงมาเรื่อยๆดึงมาเรื่อยๆดึงกันมาพี่ คอยเล่นมาเดี๋ยวก็มาเอง
ไปเอา
คอยเล่นมา
เบิ่งหน้าผู้เยอะกันเนาะ โอ้มาอย่างเฮาเสยเนาะเงินหลายเฮาลงในน้ำพุ่นน่ะ
อ๋อมันสูงป่ะ
บอมันบ่ได้เข้าปากเห็นอยู่เมื่อกี้นี่
อ๋อพุ่นน่ะ มันเรียนหรอแล้วนะ
สันระวังมันหลุดเด้มันเบ็ดดุงหน่อย
เดี๋ยว มันสูงแห้งเลย
บ่ความหมายน้ำมันไหลมันเลยสู่แห้งน่ะนะ
พุ่นน่ะ
แสดงว่าเขาปล่อยน้ำนี่นี่
บ่ทันได้ปล่อย
โอ้ย
บ่น้ำมันไหลแห้งกว่าเก่าดินี่ น้ำแรงกว่าเก่าก็ปล่อยน้ำหน้าฝาย แสดงว่าเขาปล่อยน้ำออก
บ่ผมเสียมันเขาฟังนะมันเอาเขาบ่ได้หรอก
นี่น่ะน้ำมันไหลหลวดๆเลยแหม
เดี๋ยว
แสดงว่า
เอา
อย่าไปรอตรงนู้นนะ
ค่อยๆอัดเขาค่อยๆอัดเข้ามาค่อยๆอัดเข้ามา ค่อยๆอัดเข้ามา
บ่เปิดไหลก็บ่ได้ยันเอ็นขาด
บ่ขาดบ่ขาดอัดเข้ามาเลย
บ่ได้ป่ะ
มันเมื่อยอยู่แต่ว่ามันติดท้อง
เบ็ดท่านเรื่องหลังจากเขาโกงคือหงายขึ้นว่า ขึ้นขาวนะ
ปลาผู้ใดสิลงตักเหนียวเดี๋ยวผมเดี๋ยวมันเขาฟังเลยนี่
เอาเขาเลยสันเอาเขาเลย เอาเขามาเลยเอาเขามาเลย เดี๋ยวเบ็ดเท่าล่าได้สัน
เดี๋ยวผมดึงดู อู้บุญโดดเดียว
วูป่ากำลังขึ้นวะ ไม่อยากกลับได้บัดนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวปลาครับปลาขึ้นมาแล้ว เนาะ เออมันคล้ายๆติดท้องเฝ้าดึงเข้ามาเลยเดี๋ยวเบ็ดเฮาล่ะ
ใกล้แล้วสันใกล้แล้ว
มันติดสองเลย
ไม่ถึง
เอาสันม้วนแล้วเขามาหาตัวพี่เลยดึงเขามาเลย พูดนะครับเพิ่งนะครับตัวปลาพูดตัวปลา
เขาปล่อยน้ำเลยน้ำมันลด
โอ้ เออเขาปล่อยน้ำล่ะเขาปล่อยน้ำจังว่าน้ำมันไหลเร็วนะ ไหลหลุดๆเลยวะ มันถือปลาคือถือไสนี่
ถือสองดวงเลยมันเกาะเขาท้องพ่อมัน
ยัง
ถือสองเลยปะเห็นว่าน่ะ มาแล้วกำลังมากำลังขาจับอยู่ครับนี่
โอ้ถือปากอยู่
ถือสองเลยมันกอท้องกอปากความ
เดี๋ยวพี่แมนจะจับ
อีกนิด
สันอัดเข้ามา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 
เย็นใจเย็น
ก็เขา ใจเย็นใจเย็นเอาตักขึ้นมาครับ ส่วนเลย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับนี่ครับโอ้ใส่ไงตัวนี้ยังไงเลยครับ
เอาลองอีกแล้วไอ้คนตกได้เลยฮะ
เออครับโอ้ยขันโมมากกันดีว่าได้เนาะปลาเนี่ย
ตีเองครับวัดเอง
เออ บ่ถามคนไทยบอกล่วงน้ำไปเป็นบักลึก
ต้องขอบคุณเซียนแหม่มครับวันนี้
โอ้เงินไหล
ลงน้ำมาได้ปลานี่
มาดูตัวปลาครับอันนี้
แม่นั่งไงนี่เบ็ดไง
ระวังระวังหาเทียบปลาดินระวัง
อ๋อเบ็ดไงเขาปากวะน่ะ
บ่เขา
บ่เขา
ติดขีบบ่นี่
อันปล่อยดวงเบ็ดหาเทียบปลาดิน
เอาออกจากตะไคร้ก่อนออกจากตะไคร้ก่อน ออกจากตะไคร้ก่อนเร็ว
ปากดู
เดี๋ยวมันของเอาออกจากตะไคร้ก่อน
หาเทียบมันดินนะ
ติดปากอีหลีพี่แหม่ม
ติดปากคักแล้วเต็มปากเลยนะ
สุดยอดครับ
ปลาตัวปลาเนี่ย
ยังอ้วนเลย
ทั้งอ้วนทั้งไง
หัวมันขึ้นหน่อยเหรอ แต่ว่า หัวมันหน่อยวะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับพี่น้อง
ปลาอ้วนก็จังซี่ล่ะหัวก็
หมานอีกแล้วครับมื้อนี้ เอาโซ่โซ่ ยังไง
แข็งใจ
ไล่นอนไล่นอนดูไล่นอนดู
มัน
ก็มื้อนี้ในของปีกายเห็นบ่
เออ
ตัวเมียแน่นอนเลยไหม
เอา นอนอะไรนะ
เออนี่ล่ะตัวเมียล่ะ
โอ้สารมึงอุ้มขนาดนั้นไม่เปื้อนเสื้อเหรอ
ปาดสุดยอดเลยครับนี่มึงดู
ตัวเมียเลยนี่ตัวเมีย
หอยปลาแล้วครับ
ปาดบักไงครับกี่ดีเลยนี่
อ๋อมันกัดมือข่อย
ปลาปากดูดมันบ่มีเขียว โอ้ยปลา
นั่นเห็นบ่กัดมือข่อยอีกแล้ว
มันดูดมันดูดอุ้ยดูดปากมันขึ้นนะ
ดูด ก็คิดว่าสิติด
นั่นน่ะ
ดูดมันดูดเงียกเงียงมันบ่
อ๋อตัวใหญ่คักด้วยครับมือนี่ อ้วนคักทั้งไงทั้งอ้วนนะ ปัดศพ
บัดซบจริงๆเลย น้ำแดงนะครับมื้อนี้ คันบ่ได้มาตกอย่างท่านน้ำแดงเด้อ ทางไปมัน
มาตกเลยครับช่วงนี้ ปลาเริ่มเขาแล้ว ข้าวโพดของปีที่แล้วกับเขาเมื่อนี้แหละกับเขาได้บักหลายตัว เมื่อนี้เขาไปตัวนึงแล้วครับนี่
ที่แรกว่าสิดึงเม็ดขาดเลยเด้อบ่ บ่ฮู้นะ
เกือบบ่ลงน้ำตัวนี้เห็นเบ็ดมันของลง
เส้น แหม่มลงน้ำ
ของเขาขางฟังมดเนาะครับ เฟียฟัง
เดี๋ยว
ต้านน้ำพร้อมนะ เกือบตัวนี้ แล่นมาเมื่อกี้นี่ นะครับ เอาสู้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  เพิ่งติดเมื่อกี้นี่ละเนี่ย
เอาดู ยึดเขาเลยป่ะ
อ๋อ
โอเคคุณนะอู้ยต้องปากน้ำคุณนะ
ไปเลยไปเลย กูเข้ามากูดึงมาดึงเข้ามาดึงเข้ามา ลงไปทางล่างลงไปทางล่าง สันลงไปทางล่าง น้ำครับน้ำรถครับเดี๋ยวลงไปทางล่างก่อน
เดี๋ยวหมด
ลงไปทางล่าง ขึงไว้ขึงไว้
โอ้เบียดมากองกันหมดเลย
ไป
เอาเฮ็ดตักมา
สันปะเอาที่ตักที่ตัก จัดเลยครับเขาแล้วครับนี่ ตัวที่สองของรอบนี้ครับโอ้ฝนตกบางแห้ง ยังสู่ฝนอยู่ครับตอนนี้ ความอดทนครับความอดทนเขายังมาหนี เดี๋ยวให้สันไส้เยอะครับตอนนี้ หนึ่งมาอยู่
เอ้ยนะตักเนี่ย
เอามาแล้วเอามาแล้ว
ไปยืนเบิ่งเบ็ดอยู่ว่างั้นก่อนที่ข่อย
เจ้าก็ได้ปะ
สิหันหลังให้น่ะยังเห็นสองคัน
โอ้พูดอ่ะพูดอ่ะ
โอ้
โอ้ยเห็นสองขั้นเจ้าบ่เบิ่งเนาะเมื่อกี้นี่
มันทำไมดึงแรงวะ
เดี๋ยวหามันเห็นก่อน
ใจเย็นใจเย็น
น้ำมันแห้งน้ำมันแห้ง
เย็น
คือโดนหมู
บ่ได้คิดจะโดน
เขากลับเข้ามาครับ
คอยยืนเบื้องก้อนที่คอยสิหันหลัง
บอกมันเพิ่งติดเมื่อกี้นี่แหละผมก็สังเกตเบิ่งอยู่
ไปเบื้องเดี๋ยวมันเป็นสองขั้นสี่แบบนี้ มันวิ่ง
เอาที่ตักให้ปะปะปะ ปะ
เอา คือเป็นจังซี่
เอาเฮ็ดดี
การเฮ็ดจังได๋วะ
เอามันต้องร้อยใหม่ฮะ
ๆเอาร้อยดีปะร้อยดีดิ กัดเลย
เดี๋ยวจะเข้ากันแน่มันไม่ห้อยแล้วไม่ลอยดิ
<laughs> แนวห้อยแนวตักกัน รถครับเนี่ยจักสิห้อยข้างไหนน่ะนะ
แม่นมาเปิดหน้าเรา ผมเดินผมตัด ผมตัดมีจัง มันตกน้ำไม่บอก
เดี๋ยวกำลังเยอะครับมานะครับ ตอนนี้สันชัย จะเป็นไส้ใดครับลงกระเบิงกัน
บอกแล้วว่าเนี่ยมันอยู่
ปุ่นปุ่นปุ่นครับปุ่นอยู่กลางน้องปุ่นนะ
มันอยู่
โอ้คุณลอยขึ้นแล้วครับ กลางน้องปุ่น
ใส่กุ้ง
ดึงเข้ามาเลยสามมันเข้ามาแล้วนะดึงเข้ามาเลยดึงเข้ามาเลย
ใจเย็นกัน
มันชิดฟังแล้วนะ มันชิดฟังแล้ว เปียกไหมล่ะหยัด
ตัวใหญ่อยู่นี่
เอาโอ้ย
โอ้ย
รุดโอ้ยเขามาฟังเหรอครับ คือเป็นจังสั้น คุณบอกให้เอาเขามาเลยเห็นมั้เป็นจังไดโอ้ยเบิ่งเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าคนเฮ็ดรุดเบิ่งหน้าคนเฮ็ดรุดครับ
โอ้ยตาย
โอ้ย ชิบหายเลย
ไปเก็บเบ็ด
โอ้ยเอาครับเอาแค่นี้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้ว เดี๋ยวจะพากันเก็บเบ็ดแล้วครับผม เดี๋ยวฝากไว้คำนี้ครับผมเดี๋ยวเก็บเบ็ดกันกัน ตอนนี้เราก็ได้เวลากลับแล้วครับเดี๋ยวเก็บปลาก่อน เราก็
ปลาครับ
ที่เด็ดที่เด็ดโอ้โหตัวไม่งั้นตัวน้อยๆนะครับนี่ ตัวใหญ่ครับ
เท่าไหร่ หาหกเจ็ด
เดี๋ยวเขาจะไปสั่งนะเดี๋ยวเขาสั่งเดี๋ยวเขาจะ
อันนี้บาดปากมันเนาะ
บอกน้ำหนักนะครับผมเดี๋ยวต้องสั่งกิโลมันก่อนตอนนี้ก็สั่งอยู่ในกระเป๋าบ่เดี๋ยวมานำ
เล็กหน่อยคนนึง
ครับ ไปครับไป กลับแล้วครับบ๊ายบายเดินทางกลับแล้วครับบัดนี้